หลายภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหารนะครับ ราชทัณฑ์ รวมทั้งหน่วยงานของสาธารณสุข และปปส.ที่จังหวัดศรีสะเกษและต่อเนื่องไปยังพื้นที่ใกล้เคียง วันนี้ก็แสดงให้ทุกท่านเห็นว่า จังหวัดศรีสะเกษเรานะครับรับนโยบายจากรัฐบาลจากท่านนายกรัฐมนตรี จากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการปฏิบัติผ่าน ยุทธการพิทักษ์238พิทักษ์นครลำดวน แล้วก็การปฏิบัติการของตำรวจภูธรภาค 3 ขับเคลื่อนในพื้นที่รายละเอียดต่างๆนะครับ ของการดำเนินงานเนี่ยอยากจะให้ทาง ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจ
ผู้เข้าร่วมแถลงข่าวตลอดจนสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมขอแถลงในส่วนของ ตำรวจจังหวัดศรีสะเกษขอแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้และ238พิทักษ์นครลำดวนพ่วง7ของจับกุมผู้ต้องหา 2,833 รายผู้ต้องหา 2,959 คน ของกลางยาบ้า 3,186,575 เม็ดไอซ์ 29.887 กรัมยึดทรัพย์สินมูลค่า 45 ล้านบาทเศษดำเนินการส่งครบ 19 ราย ดำเนินการพรฟอกเงิน 3 รายจับกุมผู้หาจับตามคดีร้ายแรง 30 หมาย สำหรับวันนี้ สิ่งที่ปรากฏในบริเวณด้านหน้าสื่อมวลชนและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับทางชุด 238 พิทักษ์นครลำดวนได้มีการจับกุมกวาดล้างยาเสพติดในห้วงวันที่ 15 ของแต่ละเคสแต่ละพฤติการขอมอบให้ปลัดสอนสิริปลัดอำเภอภูสิงห์เป็นผู้แถลงในรายละเอียดครับ ขอบคุณมากครับ
6,000 เม็ดนะครับแล้วก็มีการสืบสวนขยายผลนะครับขยายผลเพื่อนำนะครับชาว อำเภอบุญทลิกนะครับมีการนำยาบ้ามาส่งในพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับกระทั่งในห่วงวันที่ 14 นะครับคืนวันที่ 14 ก็ได้มีการ จับกลุ่มเครือข่าย ของนายนันกับนายเฟรมนะครับในพื้นที่อำเภอ ไพรบึงนะครับได้พร้อมของ
จังหวัดศรีสะเกษท่านอนุพงศ์สุขสุนิตได้กรุณาได้มอบรางวัลน้ำใจนะครับให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการนะครับขอบพระคุณท่านครับ
ต้องส่งครับแยก
แม่น